ลมไพรผูกรัก เขียนโดย อุธิยา บทที่หนึ่ง จิตใจของปภาพินไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แทบไม่ใส่ใจว่า เส้นทางที่รถวิ่งมา มันโคลงเคลงกระเด้งกระดอน เพราะเป็นถนนลูกรังและทางขึ้นเขา สองข้างทางเป็นป่า เธอกระสับกระส่าย อยากจะให้ถึงที่หมายเร็วๆ แม้จะเพลียเพราะอดนอน และการเดินทางที่ยาวนาน แต่ความกระวนกระวายใจมีมากกว่า คนขับเป็นชายวัย50ที่รับจ้างมา ซึ่งกำลังใช้สมาธิกับการขับรถบนทางขรุขระ หญิงสาวจมกับความคิดตนเอง เธอประสานมือกับอก ภาวนาขอให้ทุกอย่างไม่เลวร้าย เมื่อใดที่เผลอไผลปล่อยให้ความคิดแง่ลบลอยเข้ามา อารมณ์ก็จะแตกกระเจิง เหมือนฝูงสัตว์ที่ตื่นไฟ ปิยวัฒน์น้องชายคนเดียวของเธอหายเข้าไปในป่า เธอได้รับข่าวนี้เมื่อวานจากเพื่อนที่ไปด้วยกันว่า ปิยวัฒน์พลัดหลงจากกลุ่มไปกับเพื่อนอีกคน คนที่เหลือกับเจ้าหน้าที่พยายามตามหา กินเวลา2 วันแล้วยังไม่พบน้องชายกับเพื่อน ความจริงปภาพินรู้สึกผิดสังเกต และมีลางสังหรณ์บอกเรื่องเลวร้ายอยู่แล้ว เมื่อติดต่อน้องไม่ได้ แรกคิดว่าเป็นเพราะไม่มีสัญญาณ ในที่สุดก็รู้ว่าน้องชายหลงป่า หัวใจแทบหยุดเต้น ตอนเธอไปถึงอุทยานแห่งชาติได้ ก็รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า ได้ออกหากันเต็มที่แล้วยังไม่พบ แต่ก็พยายามค้นหากันต่อไป สันนิษฐานกันว่าปิยวัฒน์กับเพื่อนจะพลัดหลงไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นหน่วยจัดการต้นน้ำของป่าแม่วง จึงได้ประสานงานขอความช่วยเหลือ แต่เนื่องจากติดวันหยุด พนัสหัวหน้าหน่วยจัดการต้นน้ำติดธุระ ก็ติดต่อผู้ช่วยให้มารับเรื่องแทน ปภาพินสามารถรอฟังข่าวที่อุทยานแห่งชาติก็ได้ แต่เธอใจร้อน จึงได้ว่าจ้างรถให้เดินทางมาที่นี่ต่อ เธอภาวนาให้น้องยังมีชีวิตอยู่ อย่างน้อยก็คงพอยังชีพอยู่ได้ แต่ถ้าเจอกับสัตว์ร้าย พอเผลอคิด น้ำตาก็พานจะไหล ต้องปลุกปลอบใจตนเองว่าอย่าตีตนไปก่อนไข้ ในที่สุดก็ตัดสินใจนั่งรถต่อมาที่หน่วย ซึ่งดูแลพื้นที่ป่าแห่งนี้ เพื่อขอความช่วยเหลืออีกแรง ถ้าปิยวัฒน์เป็นอะไรไป เธอจะต้องโทษตัวเอง เธอไม่น่าอนุญาตให้เขาไปเที่ยว แม้จะรู้ว่าน้องชายรักการเดินป่า ชอบผจญภัย เขามักใช้เวลาวันหยุดปิดเทอม รวมกลุ่มกับเพื่อนๆไปตั้งแคมป์ และกลับมาพร้อมของฝาก ไม่ว่าจะเป็นรอยกัดต่อยของแมลง แต่ทุกครั้งที่เล่า เสียงและใบหน้านั้นเปี่ยมสุข ปภาพินคิดว่าครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่ทำไม เธอจะบอกกับพ่อแม่ยังไง ปิยวัฒน์อายุห่างจากเธอ7 ปี ชอบท่องเที่ยว และทำงานอาสา ผิดวิสัยเด็กมหาวิทยาลัยในเมือง ที่มักจะจมอยู่กับคอมพิวเตอร์ เธอไม่ชอบนัก เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย ได้แต่กำชับให้ระวังตัว เธออยู่ลำพังกันสองพี่น้อง พ่อกับแม่ทำงานที่ต่างประเทศ นานครั้งจะกลับมา ปภาพินจึงได้รับหน้าที่พี่สาว ที่ต้องดูแลน้องชายไปโดยปริยาย ถึงตอนนี้ ปภาพินได้แต่สวดมนต์ ขออย่าให้ปิยวัฒน์เป็นอะไรไป เธอขอแค่นี้ จะให้แลกกับอะไรก็ยอม หน่วยจัดการต้นน้ำอยู่ห่างจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วง ไปอีก
Sample complete. Ready to continue?